สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ากับมากับแฟนๆอีกครั้งครับ นี่ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันอีกครั้งครับ ก่อนอื่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็คือการเป็นการ เอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตครับ วานนี้วิ่งรูด36ครับ มาวิ่งรูด แล้วก็ตัวเจาะครับปกติมา ให้6ให้61มา16ครับ VP ให้37มา73นะครับก็ถือว่าเขาเจาะ2น้อยเลยครับ ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดมื้อนี้ครับ5 6 7 1 8ครับ วิ่งรูดครับหากับ6ครับ ตัวเดียวครับถ้าตัวเดียวเป็นหาครับ เบิ้ลกับหาหาครับ เบิ้ลหาหาครับ หาหา6 6แอดให้หาหาครับ2ตัวเจาะครับแนวทาง2ตัวเจาะ51 56 57 58ครับ61 63 67 68ครับ ครับแนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวก็มี5 6 7 7 6 1 7 1 8 5 6 8 1 5 6ครับ ตัวกันหรือตัวระวังครับ เป็น ระวัง2ครับ2 5กับ27ครับ ระวัง2 2 5 2 7เด้อครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ มื้อนี้หวยรัฐบาลก็ ออกครับ หวยรัฐบาลแอด มัก 35 36 37 38 39นะครับเน้น3เนาะครับ35 36 37 38 39ครับหวยรัฐบาลครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปครับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆยาวๆครับมื้อนี้ยาวๆครับสวัสดีครับ